นางติ๊บนางติ๊บโดนเสียบกัดจังจิ้มท้องจิ้มท้องเรียบร้อยครับ
อ้าวโอ้โห กัจจังแฟร์เท็กซ์พบกับนางติ๊บจากเมียนมา
อ่ะฝ่าบอยครับบนเวทีอุ้ยซ้ายหน้าครับ
แหมอาจจะมีตื่นเวทีบ้างครับ ครับที่ให้สัมภาษณ์นี่โอ้โหแหมพูดน้อยครับ ยิ้มไปยิ้มมา
อืม
แหมจะเล่นบาทาลูกพักครับกัจจัง นางติ๊บสืบเข้าไปครับต่อย
อืมเป็นการคุมอารมณ์เป็นการเก็บอารมณ์แลกกันแล้วครับหนึ่งสองสามครับหมัดของกัจจังบวกศอกเอ้าเจอศอกเข้าไปครับ หน้าสั่นเลยครับนางติ๊บเอา
โอ้โหเปิดเกมก่อนแล้วครับโอ้โห
แม่แม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณมารุตมาเป็นชุดแล้วครับ มาแบบซามิล่าเลยครับแบบนี้ส่งเดียวกันอีกแล้วแฟร์แท็ก
โอ้โหวันนี้มาดูแล้วครับตอนนี้กระจังเครื่องติดแล้วครับ
มาตอนนี้ติดชึงนี่ไม่มีคะแนนครับที่นี่อาวุธล้วนๆ เอาครับเครื่องติดหรือยังกัจจัง นางติ๊บนางติ๊บโดนเสียบกัจจังจิ้มท้องจิ้มท้องเรียบร้อยครับ
อ้าวโอ้โห ช้ากันเลยครับ
ต้องโกยท้องเลยครับโอ้โหดูภาพช้าครับ ต่อยอย่างนี้แหละครับลิ้นปีพอดีครับ สุดเลยครับทีเดียวครับ จังหนับครับ ดูครับพยายามจะลุกขึ้นมาแต่ไม่ไหวครับก้าวแล้วเสียบก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับปักเข้าไปที่โอ้ยลิ้นปีจริงๆครับมุมนี้คุณมารุต จุกตั้งแต่เสียบซ้ายแล้วครับ ดูครับเป่าปากครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับนี่ครับแซงซ้ายดอกนี้ครับ ตัวแข็งไปแล้วแล้วเติมเต็มด้วยขวาอีกทีนึงครับเข้าลิ้นปีครับ
โอ้วันนี้มาโหดครับกัจจังแฟร์เท็กซ์ครับ